มิยาซังโคจิวะสมุนบังการเคนุยเมะี่เดโยชิเอะยโกซูอิระชิมชิตะเทียววะบางคูริซอดุโอคันตันิกุโชกายซาเซติอิตาไดเกะมันโคจิวะเซนคิวเหยาคุซันจูนาดาเลนนิปูเระคุชูโชนิหยดเตะโคจิวะเซนคิวเหยาคุซันจูนาดาเรนนิปูเระคุชูนิหยดเตะบางคูไมจิโน ໄຂ່ hinde tāelale ta b o khu khala thokho o khunai khala kojolorena ewa w o ni t o k l a o khoroni vashita vai to lobade k h โคจิเลเดเซกันสึชิมะโซเลเดโคจิแลเดโนยูเมน่คาซิโดะคาโมเบริเอสซาโอยะลุโคโตเดไมชูโนชูมาซึนิวะทากซังโนเฮฮุซังกะโอิซิชิฟุโตโมชิจิคังยะคีไคเะอะเลบะโคจิแลนิเคงบุสึ อิลชัชเตคุดาไซยดอบลิกตโตกไซมัน